สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกิ๊บเก๋พาเที่ยววันนี้เก๋พาทุกท่านมาที่สี่แยกราชประสงค์เหมือนเดิมค่ะวันนี้พี่หนูหลิ่งหรือพี่บกลายจุดนะคะมีการจัดกิจกรรมซ้อมจะปั่นจักรยานกันแล้วก็รวมทั้งแถลงข่าวถึงวันที่ 19 กันยา 19 กันยานี้เดี๋ยวเราจะต้องมาที่ราชประสงค์นี้ค่ะเจอกันที่ราชประสงค์โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันนะคะว่า พี่น้องมากันเยอะขนาดไหนแล้วเตรียมจักรยานกันมา เยอะไหมไปค่ะ
ให้ลูกไปไหนไปกัน ไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ เรื่องราวข่าวสารเต็มจอ ถ้าแรงยังมีพอเข้ามาเถอะแกจะพา
วันนี้ที่ราชประสงค์เนี่ยมีเกสคนสำคัญมาด้วยค่ะน้องเดียลูกสาวของเสแดงอะค่ะอยู่ด้านในเลยค่ะ
กินทุกที่อย่างนี้สบายใจ ไปเจาะไปคุยให้ลูกไปไหนไปกัน ก็ติดทั้งไทย
ตรงนี้ครับ 2 3 โอเค
เสื้อแดงเนี่ยมีงานจัดทุกวันอาทิตย์แต่ว่าที่ผ่านมาคือพลาดมาหลายงานแล้วคืออย่างวันอาทิตย์เนี่ยคือตั้งใจมากว่าจะมาแล้วคือทางมวลชนก็ ขอร้องนะคะเชิญชวนกันบอกว่าแบบอยากให้เดียมาร่วมด้วยอย่างน้อยเนี่ยเป็นตัวแทนคุณพ่อก็ยังดีเพราะฉะนั้นวันนี้เดียก็ตั้งใจมากคือตอนแรกคือตอนที่เดียทราบเนี่ยคือจะมีงานที่สกายวอล์กจากนั้นก็คือจะมีงาน รำลึกถึงเหตุการณ์ที่คุณพ่อต้อง
อ๋อเหรอเอาลูกโป่งลูกหนึ่ง เอามาอธิบายฟัง 19 กันยานะครับเป็นเหตุเป็นกิจกรรมรำลึก นะครับเหตุการณ์ 4 ปีรัฐประหาร 4 เดือนราชประสงค์นะครับ เนื่องจากว่าทั้งสองเหตุการณ์เนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ที่ยังมีความ โอเคนะครับก็ขออนุญาตแถลงข่าวนะครับอย่างเป็นทางการนะครับ ผมสมบัติบุญงามอนงค์นะครับแกนนอนกลุ่มวันอาทิตย์สีแดงนะครับวันนี้เราจะมาแถลงข่าวเรื่องกิจกรรมวันที่ 19 กันยายนปี 2553 นะครับในวาระ 4 ปีรัฐประหาร 4 เดือนราชประสงค์นะครับ กลุ่มวันอาทิตย์สีแดงจะมีกิจกรรมนะครับภายใต้ คอนเซ็ปต์ที่เรียกว่า Red Around the World นะครับหรือแดงทั่วโลกนะครับโดยกิจกรรมเนี่ยจะเกิดขึ้นทั้งในต่างประเทศแล้วก็ภายในประเทศไทยนะครับแล้วก็ประเทศไทยจะมีด้วยกันหลายจุดด้วยกันนะครับ
ตอนนี้ขบวนจักรยานกำลังจะเริ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวจะปั่นไปตามเส้นทางประวัติศาสตร์ที่มีการกระชับพื้นที่เข่นฆ่าประชาชนค่ะ
ทุกวันที่แสงสีทอง ค้นหาดูโลกที่กว้างใหญ่ เจอแดดตัวดำขึ้นฟ้าลงน้ำเดินดิน ไปเที่ยวไปกินทุกที่อย่างนี้สบายใจ ไปเจาะไปคุยให้ลุยไปไหนไปกัน ก็ติดพันวันไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ท่องเที่ยวบันเทิงเรื่องราวข่าวสารเต็มจอ ถ้าแรงยังมีพอเข้ามาเถอะแกจะพาไป ขอมาเถอะแกจะพาไป ถ้าแรงยังมีพอคลิกมาเถอะแกจะพาไป
ต
ให้ลุยไปไหนไปกัน ไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ เรื่องราวข่าวสารเต็มจอ ถ้าแรงยังมีพอเข้ามาเถอะแกจะพา ทุกวันที่แสงสีทอง ค้นหาดูโลกที่กว้างใหญ่ เจอแดดตัวดำขึ้นฟ้าลงน้ำเดินดิน ไปเที่ยวไปกินทุกที่อย่างนี้สบายใจ ไปเจาะไปคุยให้ลืมไปไหนไปกัน ก็ติดพันพันไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ท่องเที่ยวกันเถอะเรื่องราวข่าวสารเต็มจอ ถ้าแรงยังมีพอเข้ามาเถอะแกจะพาไป เข้ามาเถอะแกจะพาไป ถ้าแรงยังมีพอคลิกมาเถอะแกจะพาไป ทุกวันที่แสงสีทอง ค้นหาดูโลกที่กว้างใหญ่ เจอแดดตัวดำขึ้นฟ้าลงน้ำเดินดิน ไปเที่ยวไปกินทุกที่อย่างนี้สบายใจ
ขบวนจักรยานของพี่หนูหลิงมาถึงที่สวนลุมแล้วค่ะ
เล็กหรือเรื่องใหญ่ ท่องเที่ยวกันเถอะเรื่องราวข่าวสารเต็มจอ ถ้าแรงยังมีพอเข้ามาเถอะแกจะพาไป เข้ามาเถอะแกจะพาไป ถ้าแรงยังมีพอคลิกมาเถอะแกจะพาไป Woo! Wow! Yeah!